ったく世話の焼ける。
エース公開処刑の準備を進める海軍本部マリンフォードでは、
การเตรียมการประหารเอสยังคงดำเนินต่อไปในมารินฟอร์ด ซึ่งนำโดย3 พลเอกที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก
3人の海軍大将を筆頭に考えうる最強の戦力が結集していた。高くそびえる処刑台の上で運命の時を待つエース。
เอสกำลังเผชิญหน้ากับเคราะห์ร้ายอยู่บนแท่นประหารมาหลายชั่วโมงแล้ว เซนโกคุจอมพลแห่งกองทัพเรือได้เปิดเผยความจริงเกี่ยวกับเอส
そして海軍本部元帥戦国は海兵たちの前で
เรื่องที่เขามีสายเลือดของโกโรเจอร์
海賊王ゴールド・ロジャーの血を引くエースの出自を明かす。士気が高まる海兵たちの目の前にやがて
ราชาแห่งโจรสลัด ตอนนี้ขวัญกำลังใจของเหล่าทหารเรือกำลังอยู่ในจุดสูงสุด
白ひげとその傘下の海賊たちが出現。
เหล่าทหารเรือเตรียมพร้อมแล้วสำหรับการมาของโจรสลัดหนวดขาว
ついに海賊と海軍との全面戦争が勃発した。
สถานที่ได้ถูกจัดเตรียมสำหรับสงครามครั้งใหญ่ระหว่างทหารเรือและโจรสลัด
激戦が繰り広げられる中、
ในขณะที่การต่อสู้อันดุเดือดกำลังคืบคลานเข้ามา
インペルダウンを脱したルフィやジンベエらもマリンフォードに到達。
ลูฟี่จินเบและนักโทษจากคุกอิมเพลดาวก็ได้เดินทางมาถึงยังมารีนฟอร์ด
エース救出のため猛進するルフィたちだったが、
ลูฟี่มุ่งมั่นที่จะไปช่วยเอสให้ได้และในสมรภูมิอันโหดร้ายนี้
その最中、海軍の策謀によって
หนวดขาวได้ถูกแทงโดยลูกคนหนึ่งของเขาเอง
白ひげが味方に刺されてしまう。さらには
ตอนนี้กำแพงป้องกันถูกเปิดออก
処刑台への道を閉ざす
เพื่อป้องกันเส้นทางไปยังแท่นประหาร
防御壁がさら
พลเอกอาคาอินุได้เริ่มโจมตีและโจรสลัดหนวดขาวกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องพยายามอย่างสุดความสามารถ
畳みかけるように海軍大将赤犬が猛攻を仕掛け、白ひげ傘下の海賊たちは窮地に立たされる。それでもルフィは決して諦めず、
ลูฟี่เองก็ยังไม่ยอมแพ้แม้ว่าเขาจะได้รับบาดเจ็บสาหัสโดยพลเอกทั้ง 3เขาได้รับการรักษาจากอีวานคอฟ
海軍三大将との戦いで重傷を負っても、イワンコフの能力で強引に体力を回復。
ทำให้เขากลับมาต่อสู้เพื่อช่วยเหลือเอสได้อีกครั้ง
エースを救うため不屈の闘志で奮戦を続けていた。そんなルフィの姿に
ราวกับมีมนต์เสน่ห์อยู่ในสายตาแห่งความโกรธของลูฟี่
何か惹かれるものを感じた者たちは、それぞれの立場で
คนอื่นๆเองก็ต่อสู้เพื่อช่วยลูฟี่เช่นกัน
ルフィを援護すべく動き出す。
การต่อสู้ระหว่างกองทัพเรือและโจรสลัดได้เดินทางมายังถึงจุดไคลแม็กซ์แล้ว
海軍と海賊たちの決戦はまさに佳境を迎えようとしていた。
ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เนื้อเรื่องเสริมของ S นะครับเนื้อเรื่องเสริมตัวสุดท้ายที่ผมจะเล่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า S เนี่ยจะมีท่าอะไรบ้างนะครับผมบอกกันเลยว่า S เนี่ยเป็นตัวละครที่ผมตั้งใจเก็บมาไว้ตัวสุดท้ายครับเนื่องจากว่า S เนี่ยมีความเร็วในการโจมตีที่สูงมากแล้วพลังทำลายสูงครับยังไงเดี๋ยวผมพยายามจะรีดความสามารถ S ออกมาให้ได้มากที่สุดนะครับ แม่เป็นตัวละครที่ไม่อยากพูดว่าเท่มากๆครับ
俺は決して人生に
ฉันไม่มีวันหันหลังกลับ
悔いは
ทุกอย่างคือชีวิตของฉัน
わかっ
และฉันอยู่เพื่อสิ่งนั้น <laughs> มา โอ้โห
無理に戦わなくていい。
เอ้าโอ้โหในเรื่อง S มีไอ้นี่ครับมีเวลานับถอยหลังครึ่งชั่วโมง
逃げ切りゃ俺たちの勝ちだ。いいな。
แม่เจ้า ดูครับดูหมัดของ S เร็วปะครับนี่แค่พลังหมัดนะครับเดี๋ยวตั้งเสาไฟดูอุ้ยเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงเฮ้ย ไผ่โอ้โหแบบคิสรุ คิสรุแกรับฉันด้วยเท้าเหรอคิสรุ แกจะเร็วปานลำ จะเร็วขนาดไหนไม่รู้แต่แกเจอฉันไปแกต้องอึ้งแกต้องอึ้งนะตั้งเสาไฟก่อนครับ เอ้ย ตัดฉากเขาเปิดตัวคิสรุอีกแม่เจ้า กำลังกระเด็นเลยครับเมื่อกี้เห็นเลย แว่นกำลังจะหลุดเลยนะครับ
速度は重さ。
เร็วและมีน้ำหนักนายเคยถูกเตะแบบความเร็วแสงไหม
光の速度で蹴られたことは
เป็นคนที่ผมทำเสียงแล้วเดี๋ยวแป๊บนึง เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยโอ้โห อะไรอยู่ดีมันค้างเหรอเอาหมัดนี้ไปคิสรุ เป็นไง ไม่ดีโยเลยหรออุ้ย เร็วมากเลยครับไปไหนแล้วเนี่ย หาก่อนหาเป้าหมายก่อน อุ้ยต้องหลบแหม่ ต้องหลบแท้ๆโอ้โหแกโดดตั้งเสาไฟคิสรุ คูด หาตัวกันครับอยู่ไหนเนี่ย โอ้ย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 นี่โอ้โหรู้สึกไอ้พวกนี้มาครับพวกริ้วล้อมันครับพวกริ้วล้อมาเดี๋ยวคิสรุจะโดนไฟเผาซะแล้วนี่ออกไปทำนี้มันกินอย่าเพิ่งตายคิสรุตูบนี่แน่ เฮ้ยโอ้ยเดี๋ยวโอ้โห จะเห็นเนื้อน้ำเนื้อเดี๋ยวแป๊บนึงโอ้ยไอ้พวกนี้ก็มันอะไรกันนักหนาเนี่ยตั้งเสาไฟ นี่แน่ อุ้ยโอ้โหสองตัวครับมันเตะอันนักหนาจะใช้ ท่าเท้าอายุเหรอเท้าอายุเหรอต่อยครับ คางเป็นเหล็กดีนะก็ต่อยให้เหล็กหลุดเลยครับ ไปกันต่อ รู้สึกตรงกลางจะมีเป้าหมายมานะครับ สำหรับเอสเนี่ยเขาจะเคยก่อนที่เขาจะมาเป็น อุ้ยก่อนจะมาเป็น หัวหน้าหน่วยที่2ของโจร กองกำลังโจรสลัดหนวดขาวเนี่ยเขาเคยเป็นหัวหน้ากลุ่มโจรสลัดชื่อว่าบาร์ดี้มาก่อนนะครับ ซึ่งพอได้มีโอกาสมาเจอหนวดขาวก็ ตัดสินใจเข้าร่วมครับแล้วก็ ทำทุกอย่างเพื่อผลักดันให้หนวดขาวเนี่ยกลายเป็นโจรสลัดผู้ยิ่งใหญ่นะครับแต่หารู้ไหมว่าจริงๆแล้วโจร หนวดขาวเองเนี่ยก็มีแผนที่จะทำให้เอสเนี่ยกลายเป็นราชาโจรสลัดผู้ยิ่งใหญ่เช่นพ่อของเขานะครับโกโรเจอร์ เฮ้ยแฮนค็อกก็มาช่วยครับเฮ้ยไฟซิพิซ่ามาเผาก่อน เดี๋ยวไอ้ไฟซิพิซ่านี่กิน นี่มาไฟซิพิซ่าเก๋าเหรอไฟซิพิซ่าเฮ้ยโถแล้วก็นี่คู นกเพลิงไปครับเฮ้ยไอ้พวกนี้ตั้งเสาไฟกันครับเฮ้ย อะไรกันนักหนานี่พวกทหารเรือจิ๊บจ้อยนะฮะทหารเรือจิ๊บจ้อยโอ้โหพูดใครมาเอาหมัดไปกินไหม ต่อยครับต่อย เนี่ย เจอพลังของ อันดับต้นๆของสายโลเกียนะครับผู้มีพลังของผลเมระเมระนะครับผลแห่งไฟเฮ้ยเดี๋ยวไอ้ตรงกลางนั้นใครมาครับ ผมเจอกลมๆไม่ได้ผมต้องไปใส่ก่อนละไอ้ลูกน้องมันจิ๊บจ้อยครับมันจุ๊บจิ๊บเฮ้ยหนวดดำคนที่จับผมมายังมารีนฟอร์ดผมต้องมันว่ามันชี้แค้นเฮ้ยหนวดดำแกมุดโอ๊ยแกมุด เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหโอ้โหโดนต่อย แกจับฉันได้ด้วยหนวดดำเลย โมโหโมโหโมโห โอ้ย ยิงตั้งเสาไฟกันครับฟูดเยี่ยมต่อยหนวดดำแก เอาหมัดไปกินโอ้โห มาชิวดีทีเฉียวฮะ หมดไปครึ่งหลอดก็เพิ่งจะเปิดตัว สุโก้ย นี่คือภัยชั้นดีดังนั้นมันอาจฆ่าได้นะ ส่วนนี่เป็นเครื่องดื่มที่รสชาติแย่ที่สุด มาร่วมมือกับฉันเถอะเอส เราจะไปครองโลกนี้ด้วยกัน แม่ อย่างนี้เขาเรียกว่าไม่ทงไม่ถามเรื่องสุขภาพสักคำนะครับถามไหมว่าฉันอยากไปครองโลกกับแกหรือเปล่าเอานี่ไปยิงเอานี่ไปกินครับโหนี่อ่ะ ต่อยเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง เฮ้ยอะไรของแกนะหนวดดำมานี่ดิ ตั้งเสาไฟ โอ้โห นี่แหละฮะแล้วก็ต่อย เอ้ยมันยังไม่สะสมหนวดดำมันยังไม่สะสมยังไม่สะสมยังไม่สะสมหนวดดำแค้นใครไม่เคยแค้นหนวดดำอันนี้มาก่อนครับ มาขอมันรวมหน่อยดิ จะเก๋าในข้างไหนพวกทหารเรือเนี่ยฮึเอามันนี่ไปกินหน่อยดิ ต่อยไปเพี้ยนี่ฮะไม่ทงไม่ถามมาสุขภาพเลย อยู่ดีๆ จะให้ไปครองโลกด้วยกันเหรอฮะนี่นะ นี่นะนี่นะหุยผลเม็ดผลไอ้นี่ครับพลังของโบอาแฮนค็อกมาช่วยครับ โอ้โหไอ้พวกนี้ดูครับแข็งโป๊กเนี่ยตั้งเสาไฟ ฟืบ เฮ้ย รู้สึกพลโทมาครับยิง ปิ้วไหนละโอ้ย ไม่ทันสังเกตไม่ทันสังเกตเห็นตั้งเสาไฟก่อนนี่นะต่อย ตัว รู้สึกจะมา2ตัวด้วยครับ ต่อยไป เอสเคยปรากฏตัวครั้งแรกนะครับตอนที่ลูฟี่อยู่หมู่เกาะอาราบัสตาถ้าจำไม่ผิดแล้วตอนนั้นเอสก็ได้มอบเฮ้ยแฟนซิฟิสต้าตัวที่2มา เอสก็ได้มอบไอ้นี่ให้ครับ กระดาษ ที่เอาไว้ตามตัวเอสครับผมจำชื่อไม่ได้แล้วกระดาษเรียกว่าอะไร เฮ้ย เริ่มปฏิบัติภารกิจ แหม แหม มีฉากเปิดตัวเหมือนกันเลยแฟนซิฟิสต้าเฮ้ยนี่ครับจัดการนี่ก่อน มาต่อไปตานาย แฟนซิฟิสต้า เพี้ยนี่โอ้โหปล่อยพลังได้เหมือนกันนะไฟมันเข้มอยู่ของเดียวได้ไงฮะ บินผิดบินผิดเบ้ยเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยโอ้โหทำร้ายโบอาแฮนค็อกอ่ะ ผมว่าผมเลือกใช้ท่านี้ดีกว่าครับผมจัดการด้วยต่อยดีกว่าต่อย นี่ต่อยเข้าไปครับต่อยเข้าไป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 เห็นไหมครับความเร็วของเอสครับ ต่อยเข้าไปต่อยเข้าไปโอ้โห ต่อยเข้าไปต่อยเข้าไปต่อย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  เชื่อนะครับเทียบน้ำหนักปอนต่อปอนปลาเกียวก็สู้ไม่ได้ครับ เจอเอสเข้าไปครับโอ้ยแล้วไอ้กลมๆนั้นใครครับ โอ้โหมันแห่นางแมวเหรอครับแถวนี้ มันเยอะอย่างนี้เนี่ย ดูนะครับกี่ศพครับ49แม่เจ้า เกือบเรียกว่าตายล้างบางเฮ้ยมีฮอกมา มีฮอกสวัสดีสวัสดีมีฮอก อุ้ยโอ้โห แหมไอ้หมัดต่อยมันบังคับทิศทางลำบากครับตอนเนี่ยตอนเอสรัวหมัดนี่มันค่อนข้างควบคุมทิศทางลำบากนะครับตั้งเสาไฟ โอ้ยเดี๋ยว เจอเปิดตัวมีฮอกอีกอะกำลังมันเลย แม่ มาต่อเยียว
強さの果てに
อะไรคือสิ่งที่นายมองหา
何を望む。
นอกเหนือจากที่สุดของความแข็งแกร่ง เดี๋ยวจะบอกให้ว่าอะไรที่ผมมองหาอุ้ยโอ้โห มันโอ้ย โอ้เชื่อไหมครับผมเพิ่งเคยเห็นพลังของไอ้เนี้ย ของมีฮอกที่มันสุดค่อยขนาดนี้เอาฟอร์ไปมีฮอกเสาไฟแล้วก็นี่มีฮอกอย่าเพิ่งคุกเข่าดิยังไม่อยากให้คุกนี่คุกของจริงครับตายแบบเงิบเบย ฮะอันนี้เป็นโอเคนี่จัดการเรียบร้อย เอ้ยอะไรกระพริบอยู่ตรงนั้นครับ
火は切れねえよ。
เราต้องไปช่วยก่อน
なるほど。
ใครต้องการความช่วยเหลือ
少しは役に立つようじゃ。
โอ้โหมันต้องการความช่วยเหลือจริงด้วยลูฟี่พี่มาแล้วต้องมาช่วยลูฟี่กับโบอาแฮนค็อกครับนี่แกบังอาจทำร้ายน้องชายนั่นกับว่าที่สะใภ้เหรอ <laughs> เรียบร้อยครับทางขวาครับทางขวาเฮ้ยเดี๋ยวไอ้ตรงกลางมาเพียบเลยนะอย่างน้อยก็อ้าวไปไหนแล้วเนี่ยมันวิ่งไปไหนครับ อย่างน้อยก็2ตัวเห็นจะได้วิ่งไปทางเดียวกันด้วย วิ่งไล่ตามก่อน <laughs> ใครวิ่งไปตรงนั้นมารายงานตัวหน่อยดูมันวิ่งอ้อมไปไหนนะฮะ มาแล้วฉันมาแล้วโอ้แฟนซิฟิซ่าครับแฟนซิฟิซ่าแฟนซิฟิซ่า แต่แกโดนฉันแน่แฟนซิฟิซ่า นี่อย่าบินมืนเลยครับมืนเลยมีสุดยอด มืนตายครับ เป็นไง แล้วอะไรอีก
俺は白ひげの2番隊隊長だ。
มานี่ เฮ้ยโชนี่ครับ
やりたきゃそれなりに。
เฮ้ยมัดเพลิงหัว33ใครวิ่งไปตรงนู้น เฮ้ยเอ้ยไปทางนี้น่าจะเจอครับเดี๋ยวนี้เราค่อยมาเคลียร์นะครับ ใคร โอ้โหแค่หัวหน้าทหารเรือเองเหรอพ่อผมมาช่วยแล้วลงมาช่วยพ่อกันครับนี่ครับต่อยไส้ปิ้นเลยมานี่พ่อผมช่วยเคลียร์เอง เฮ้ย ยับยับยับวอดโอ้โหเป็นไงครับ โอ้โหได้พลัง attack อีก ได้พลัง attack อีกนี้ก็สวยนะครับ ไอ้อย่างนี้ก็สวยนะครับ ไอ้จะเคลียร์ยังจะเคลียร์ยัง จะเคลียร์ยัง ต่อยตั้งเสาไฟชูด ต่อย เป้าหมายตรงนี้โอ้โหเอาดิมันกินอะไรไป ต่อยทะลุลูกน้องไปหมดเบยครับโอเคเรียบร้อยตรงนี้เคลียร์ครับเฮ้ย โอ้หัวหน้ามา2คนหัวหน้ามา2คน2คนเหรอต่อยไปเลยครับ เจอพลัง attack บวก 30% เอ้ย30วิดิ เฮ้ยเดี๋ยวไปไหนแล้วเนี่ยโอ้โหไม่เห็นขออภัยด้วยครับไม่เห็นพ่อฆ่ามันเยี่ยม ต้องใช้ต่อยแล้วครับต้องต่อยแล้วต่อยแล้ว ต่อยแล้วตายยังเรียบร้อยครับ มาอีกมาอีกมาอีกหนึ่งเฮ้ยแปซิฟิสต้ามาครับแปซิฟิสต้าเจอโอ้โหเจอ2-1ครับแปซิฟิสต้า โอ้ยเยี่ยมเฮ้ยโหนี่โหโยตั้งเสาไฟพูด ต่อยต่อยต่อย เชื่อนี่นะเฮ้ยตั้งเสาไฟพูดพูดพูดเรียบร้อยครับ เยี่ยม ต่อไปเขตตรงกลางเอ้ยเดี๋ยวตรงมุมนั้นมีคนหนึ่งโดนอยู่ครับต้องไปช่วยก่อน แม่ผมบอกแล้วไงครับว่าเอสเนี่ยเป็นตัวละครที่เล่นสนุกจริงครับจะสังเกตได้ว่าหมัดเนี่ยออกเร็วมากนะครับแล้วก็ damage เนี่ยไม่ธรรมดานะ เฮ้ยโอ้โหโอ้โห เฟียนี่นะโอ้โหนี่ขนาด มาโดนเอาหมัดปลายๆนะครับยังเลี้ยวเลยเฮ้ยเดี๋ยวข้างหลังมาอีกเฮ้ยโอเค ไอ้ฝาน้ำแข็งแล้วโอ้โหกว่าน้ำแข็งจะแตก น้ำแข็งจริงๆครับ นะ เฮ้ยทุกคน ฉันไม่ได้จะบอก ฉันลืมไปแล้วล่ะช่างมันเถอะ <laughs> เอาคีนี่แกเป็นคนขี้ลืมวันนี้เลยเหรอฮะนี่ฉันเตือนความจำเองโอ้โหนี่เป็นคนเตือนความจำเองเอาคี ไหนแล้วเอาคีมองไม่เห็นอีก ต่อยก่อนครับต่อยก่อนเยี่ยม ต่อยโอเคเสาเพิ่มมันกินฟูดนี่นะครับต่อยต่อยต่อยโอ้โห ยิงพลังใส่เต็มหน้าเลยต่อย ต่อยโอ้ โอ้ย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  ไอ้โอเค จะละลายน้ำแข็งให้ดูครับวันนี้ โอ้ย เนี่ย ได้ข่าวแกแข็งนักใช่ไหมโอเค เอ้ยโอ้ my god ยับนี่เสาเพลิงตั้งเสาเพลิงนี่ครับไฟเผาเลยต่อยโอเคลาก่อน โยบนี่ครับหมัดเต็มเต็ม เรียบร้อย ไหนอีกโอ้โห เขาเรียกโอ้ยอาคาอินุใช้พลังอุ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง โอ้ ต้องไปช่วยโซนนู้นหน่อยครับ โซนริมสุด โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่อย่ามึงตกใส่หัวอย่ามึงตกใส่หัว อะไรกันนักหนาเนี่ยเอานี่ไปกิน เหี้ยเสา มัดพลอนโอ้กำลังจะบอกว่าเสาไฟแหมจะพูดผิดเฉยเบยโอเคครับ เก็บเลือดเต็ม ไปช่วยทางนี้ต่อ เฮ้ยเย็บ เฮ้ยเอ้ย เต็มเต็มครับมาลินเดอร์โอ้โห อะไรมาตกใส่หลังเนี่ย ใครนุอย่าให้เจอเลยเดี๋ยวก่อนทำมาหลายทีแล้วเอ๊ะไปไหนเนี่ยโอ้โหป๋าแล้วพ่อเก่งมากครับคุณพ่อ แหม เคลียร์โซนเคลียร์โซนมันยังโอ้โหไข่ฟันไม่ต้องผลักหลังมายังไงลูกพี่ก็ตายแน่นอนไม่ต้องผลักไม่ต้องผลักฮะ จะผลักมาทำไม มาครับไอโซนล่างมีตัวใหญ่โผล่ เฮ้ยอาคาอินุ
そう簡単に海軍
จะบอกนะแกอยู่โซนนี้อาคาอินุ
間違いじゃ。
อาคาอินุสวัสดี เฮ้ยต่อยทิ้งต่อยทิ้งอาคาอินุฮะ มาไคนุมาอาคาอินุ แม็กมาเหรอแม็กมาเหรอแม็กมา ดูเซคาซันเลยอาคาอินุเอ้ยต่อยเสาเพิง ตั้งเสา กำลังจะตั้งเสา ว่า cutscene อีก โอ้โหดูครับเปิดตัวอย่างเข้ม เดี๋ยวดูนะ ผมจะแก้แค้นครับ <laughs> ผม นายมันก็แค่ไฟ แต่ฉันคือแมกมาที่สามารถกลืนกินไฟได้ในพริบตา โอเคมา โอ้โห อาคาอินุแกคืนกินไฟได้ในพริบตาเหรอฮะ แกพูดใหม่อีกทีสิ ผมเชื่อว่าฉากนี้มีแต่คนเพื่อนๆอยากเห็นแน่นอนครับฉากที่วันที่เอสจะได้แก้แค้นอาคาอินุ ด้วยนี่ครับมัดเพลิงเอา แกอย่าเพิ่งตายแกตื่นมาก่อนฉันยังไม่หนำใจเลยเฮ้ย เอา อ๋อเรียบร้อยแล้วครับน่าจะจบแล้วโอ้โหเล่นไปยืนฉากเดียวกับหนวดขาวด้วย ได้ A ครับผมถือว่าโอเค สุดยอด
もう行くわ。
ฉันอยู่ที่นี่แล้ว
次に会う時は海賊の高みだ。
ถึงเวลาที่ฉันจะต้องไปเจอกับอะไรนะครับแปลไม่ทันเลย <laughs> โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นดีใจครับที่ได้เล่น S แหม่ไม่ผิดหวังเบย เอาเหรียญทำไมแกมาทำไมใครนุเออกราฟโอ้ยเหรียญปู่ตัวเองครับ เนาะหนวดดำด้วยอ่ะได้รู้สึกจะเพิ่ม EXP ให้กันบัวนี่ครับเหรียญของ โจรสลัดบาร์ดี้นะครับ ดีใจมากที่เล่น S ครับแล้วผมก็ทำสำเร็จ
海賊たちに総退却を命じた白ひげエドワード・ニューゲート。
หนวดขาวเลือดเวิร์ดนิวเกตได้ออกคำสั่งให้โจรสลัดถอนกำลังกลับ
海軍の追撃を一手に引き受けて戦い続けたが、
การต่อสู้ของพวกเขาได้ลุกคืบเหล่าทหารเรือแต่พวกเขาก็ต้องแตกพ่ายเพราะการโจมตีจากกลุ่มโจรสลัดหนวดดำ
突如現れた黒ひげ海賊団の集中攻撃を浴びて、ついに力尽きた。ワンピースは実在する。
หนวดขาวยืนเสียชีวิตด้วยท่ายืนของเขาเอง
最後にそう言い放ち、
เขาตะโกนบอกถึงเรื่องสมบัติวันพีชว่ามีอยู่จริง
立ったまま絶命した白ひげの背中には、
เขาถูกโจมตีนับไม่ถ้วนบนแผ่นหลังของเขาเอง
一つの逃げ傷も残されてはいなかったという。その後、
มาเชลดีทิชหรือที่รู้จักกันในนามหนวดดำ
白ひげを討ち取った黒ひげマーシャル・ディ・ティーチは、
เขาได้ดูดซับพลังของผลไม้ปีศาจกุระกุระของหนวดขาวและได้พยายามจมมารีนฟอร์ดด้วยตัวของเขาเอง
謎の特異体質によって白ひげからグラグラの実の能力を吸収、マリンフォードを沈めようと暴れ出す。一方で
ในขณะเดียวกัน
海軍の三大将は攻撃の手を緩めることなく、
สามพลเอกก็กลับเข้าสู่การต่อสู้อีกครั้งเหล่าโจรสลัดได้พยายามกันช่วยลูฟี่พาลูฟี่หลบหนี
ルフィを逃がそうとする海賊たちに襲いかかる。泥沼と化した戦場にやがて
ในขณะที่การต่อสู้ดำเนินมาถึงยังจุดวิกฤต
一隻の海賊船が現れた。
ได้มีเรือโจรสลัดลำหนึ่งปรากฏตัวขึ้น
それは
เรือลำนั้นเป็นของผมแดงแชงครูซ
かつて少年だったルフィに麦わら帽子を預けた男、
ชายผู้ให้หมวกฟางกับลูฟี่เมื่อตอนเด็ก
赤髪のシャンクスの船だった。新世界に君臨する四皇の一人、シャンクスの突然の介入により、
หนึ่งในสี่ จักรพรรดิของโลกใหม่ เมื่อแชงมาถึงกองกำลังของหนวดดำก็ได้ล่าถอยไป
黒ひげ海賊団は撤退を余儀なくされ、
เซนโกคุจอมพลสูงสุดของกองทัพเรือ
海軍本部元帥戦国も、
จึงสั่งให้กองทัพหยุดการต่อสู้เพราะว่าเขาได้ตระหนักถึงการต่อสู้นี้ว่า
これ以上戦い続けることの無益を悟り、
ไร้ซึ่งจุดมุ่งหมายแล้ว
全軍に終戦を宣言。かくして
ดังนั้นสงครามที่มารินฟอร์ด
大海賊時代が始まって以来、
การต่อสู้ครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของโจรสลัดจึงได้ยุติลง
最大の戦いとなったマリンフォード頂上戦争は、ここに幕を閉じた。ジンベエらの尽力によって戦場を脱していたルフィは、
ส่วนลูฟี่ ก็ได้รอดจากสมรภูมิด้วยการช่วยเหลือของจินเบ
昏睡状態に陥りながらも一命を取り留め、
และเหล่าโจรสลัด เขาตกอยู่ในอาการโคม่าและได้ถูกนำตัวไปยังเกาะไมเดนไอซ์แลนด์
再び女ヶ島にかくまわれる。しかし目覚めてもなお、
หลังจากที่เขาฟื้นเขาก็ได้ระเบิดความโศกเศร้าในการสูญเสียเอสพี่ชายของเขา
エースを失った悲しみから立ち直れず、ルフィは苦悶し続けていた。
โอ้สุดยอดครับในที่สุดผมก็สำเร็จเสร็จสิ้นในการ cast เกม One Piece Kaizoku Musou นะครับจบด้วยเนื้อเรื่องตัวละครของ S นะครับ ก็ถือว่าทำหน้าที่ครบสมบูรณ์แล้วนะครับสำหรับเกมนี้ ก็ยังไง โอ้ต้องบอกว่า ทั้งเหนื่อยทั้งมันครับการเล่น S เนี่ยเป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆ เป็นตัวละครหนึ่งที่ผมชื่นชอบมากๆนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวไว้ยังไงเดี๋ยวพบกันในส่วนของเกมหน้านะครับซึ่งเป็นเกมที่เพื่อนๆรู้ดีอยู่แล้วนะครับส่วน One Piece ก็ต้องบอกคนหนึ่งก็บอกเพื่อนยอมรับตรงๆว่าผมเนี่ยเป็นแฟน One Piece จริงๆดังนั้น สิ่งที่ผมเล่นเนี่ยแทบจะแบบว่ามันเกิดมาจากแรงบันดาลใจจากภายในเลยนะครับ <laughs> โอเคไม่ไปพูดมากดีกว่าเรา ลาคลิปนี้ไปด้วย movie credit ตอนจบนะครับในส่วนของเรื่องเสริม แล้วไว้เดี๋ยวยังไงเราพบกันใน part หน้านะครับเอ้ยเกมหน้าสิโหดูดีพูดผิดพูดถูกเลยตื่นเต้นตื่นเต้น โอเคครับไปก่อนแล้วครับคิดถึงทุกคนนะสวัสดีครับ bye